สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แงก็อยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทซูเลียนนะคะ วันนี้พี่แงมาเอาของนะคะ และมาปิดสมัครให้นะคะ ลูกค้าด้วยสำหรับผู้ที่สมัครมาทางเพจนะคะ เพจแงเฮลตี้นะ วันนี้พี่ก็แบบไม่ได้ไลฟ์สดอะนะคะ ไลฟ์สดนะ วันนี้พี่ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้ดูนะคะ สินค้าของเรามีกระจายนะคะ ตลอดนะคะ ยุคโควิดอย่างนี้นะ เราต้องป้องกันตัวที่พี่เพิ่งจะถอดแมสออกนะคะ สินค้าของเราบริษัทของเรามี เจลล้างมือนะคะ มีเจลล้างมือบริการให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสนใจยังไงแล้วก็ติดต่อสอบถามพี่แงมาในทางเพจแงเฮลตี้นี้นะคะ พี่ก็อยากจะถือโอกาสเนี่ยนะคะมาบอกให้ทุกท่านได้รู้เลยว่าสินค้าของเราเนี่ยนะมีหลายรายการเหมือนกันที่แบบป้องกันได้นะคะ ไม่ว่าวิตามินซี หรือ นะเจลล้างมือนะ แล้วก็กาแฟก็มีนะคะ อย่างที่พี่พูดไปหลายคลิปก่อนๆนะคะ ติดต่อสอบถามพี่แงในเพจเฮลตี้นะคะ คุณก็จะได้รับสินค้าดีๆ ไว้ดูแลร่างกายนะ ไว้ป้องกันนะคะ ในยามนี้ยุคนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย